ถ้ายังมุสาแล้วผมตรวจเจอผมดำเนินคดีนะ ผมดำเนินคดีนะ เสพ ท่านเสพในชุดในเครื่องแบบของ พระภิกษุแล้วท่านยังมุสาอยู่เนี่ย เดือนที่ผ่านมาเนี่ยย้อนกลับไปถึง15 มีนาเนี่ย องค์ไหนที่เสพยาบ้า เสพยาไอซ์เสพกัญชา ให้ยกมือขึ้นแต่พระที่ยังต้องมาติดมุสาอีกยกมือเลยครับ ยกมือเลย เดี๋ยวเสพหมดทุกคนนะครับที่นี่ผมไม่ตรวจนะเสพไหมหลวงพี่ เสพนะหลวงพี่
ก็คือจะมีอยู่พระอยู่6รูป อีก3รูปนั้นก็คือว่ายอมรับว่าเสพณปัจจุบัน เสพณปัจจุบันก็คือ เราก็จะให้ลาสิกขาแต่ทีนี้ทั้งนั้น ก็คือพระสงฆ์เรา เวลาสึกเวลาตอนสึกเนี่ยมันก็ต้องมี เลิกสึกด้วย
เลิกครับครับ
ก็คือเมื่อวานนี้ก็ได้ประชุมสงฆ์กัน ประชุมสงฆ์ช่วงประมาณเที่ยง ประชุมสงฆ์อยู่ในอุโบสถก็คือเราก็ มีมติลงมติว่า จะให้พระ3รูปที่ว่าณปัจจุบันที่ว่าเสพ
ครับ
สึก ในวันพฤหัส ที่
ที่จะถึงเนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็23
23ใช่เพราะว่าพระเราก็บวชเขาบวชมาก็ต้องมีเลิกมีอะไรสึกเนาะ
ครับครับครับ
ถ้าว่าเราจะไปบังคับเราจะไปให้สึกเลยปุ๊บปั๊บเลยมันก็ดูกระไรอยู่
ครับ
เพราะว่าทีมที่เขามาตรวจจับเนี่ยก็คือ เขาก็ยังพูดเลยเมื่อวานนี้ว่าขนาดฆราวาสเขาก็ยังปล่อยไปเยอะเลย ผู้เสพผู้ขายแล้ว พระเรา จะให้โอกาสสักหน่อย แต่จะมีให้โอกาสพระเราหน่อยว่าเขาเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเอง ให้เขาดูเรื่องดูยามดีๆ
อืม ครับ
ก็คือเมื่อเช้านี้ก็คือมีสึกเณรไปแล้วหนึ่ง
ครับ
อีก3รูปก็คือ เราก็ตั้ง ประชุมกันเมื่อวานนี้ก็คือเราก็ ตั้งว่าถ้าว่ายังมีการเสพถ้าว่าตรวจเจอก็คือมาตรการขั้นเด็ดขาดเราก็คงจับสึกเลย เพราะว่าอีก3รูปนี้ก็คือ เคยเสพ แต่ว่าณปัจจุบันนี้
เขาก็เลิกไปแล้ว
ก็ไม่ได้เสพใช่
ในการที่วัดน้ำซับของเรานั้นมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ก็เป็นจำนวนมาก
อืม
แต่จะให้นะครับเจ้าอาวาสหรือว่าทางคณะกรรมการที่จะไปช่วยดูแลสอดส่องนะครับ อันนี้ เราก็คงจะ ดูแลสอดส่อง ทุก กระเบียดนิ้วไม่ได้ เพราะทางวัดของเราก็มีมาตรการก็มีรอบรั้วขอบชิดที่ว่าข่าว ออกไปว่าพระนั่งเสพยานะครับ ตั้งวงเสพยา นะครับ ซึ่งผมเห็นข่าวฟังข่าวแล้วนะครับ ก็ไม่สบายใจ เพราะว่านักข่าวผมว่าที่ทำข่าวออกไปนั้นมันทำข่าวเกินความเป็นจริง เพราะว่านักข่าวก็ไม่มาเห็นว่าพระนั่งตั้งวงเสพยากันจริงไหม นะครับ อันนี้ก็คือว่า เมื่อมันเป็นข่าวออกไปก็รู้สึกว่าไม่ สบายใจ ที่ว่า ถ้าถามว่ามียาเสพติดไหมภายในวัด ซึ่งข่าวที่มันผ่านมานะครับ มันก็ ทั่วทุกๆวัดนะครับ ที่มีข่าวนะครับ ไม่ใช่เฉพาะจะมีเฉพาะวัดน้ำซับ นะครับ มันก็มีข่าวกันทุกวัด แต่ว่าถ้าถามว่า ยาเสพติดมันเข้ามาอย่างไงนะครับ ผมจึงอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนร่วมที่มี หน้าที่นะครับ คอยป้องกันและปราบปรามตรงนี้ ว่ามันเข้ามาในวัดได้ยังไง มันเข้ามาจากข้างนอกนะครับ มันไม่ได้เข้ามาอยู่วัดไม่ได้ ทำเองผลิตเอง ที่ยามันเข้ามาได้ คือมันเข้ามาจากข้างนอก อันนี้ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่นะครับ ฝ่ายปกครอง นะที่มี หน้าที่รับผิดชอบตรงนี้ ถ้าท่านนะครับดูแลจากข้างนอกได้ดีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตัดตอนแต่ ต้นตอนะครับ ไม่ใช่มาเอาปลายเหตุปลายทางอย่างนี้ อยากให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นเอาจากต้นตอนะครับ ถ้าไม่มีข้างนอกเข้ามาในวัดมันก็ไม่มี